นี่คือเรื่องราวที่สะเทือนหัวใจและเตือนใจเราให้ตระหนักถึงความเปราะบางของชีวิต นักแสดงหนุ่มชื่อเอส กันตพงศ์ได้เผชิญกับวิกฤตสุขภาพที่เกือบพรากชีวิตเขาไปอย่างกระทันหันแต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามเขาเลือกที่จะเขียนจดหมายบอกลาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่ไม่แน่นอนมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นและทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจขนาดนี้ เอส กันตพงศ์นักแสดงหนุ่มคนนี้อาจดูแข็งแรงและเต็มเปี่ยม ด้วยชีวิตแต่เมื่อไม่นานมานี้เขาป่วยหนักจนหมดสติกระทันหันและต้องถูกนำส่งโรงพยาบาลด่วนทันทีเขาอยู่ในสภาพหมดสติเป็นเวลาหลายเดือนซึ่งเกิดจากโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันหรือที่เรียกว่า myocarditis ในภาษาอังกฤษซึ่งเป็นการอักเสบของกล้ามเนื้อหัวใจที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพหัวใจของคุณเป็นเครื่องยนต์ที่ทำงานหนักแต่ทันใดนั้นก็เกิดไฟไหม้หรือชำรุดภายในทำให้มันหยุดทำงานชั่วขณะหรือถาวรได้ในกรณีของเอส กันตพงศ์หัวใจเขาแทบจะหยุดเต้นเลยทีเดียวเพราะภาวะนี้ส่งผลให้เกิดหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน Sudden Cardiac Arrest หรือ SCA ซึ่งเป็นภาวะที่หัวใจหยุดเต้นกระทันหันและอาจถึงแก่ชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษาทันท่วงทีเขาต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ Implantable Cardioverter Defibrillator หรือ ICD ซึ่งเป็นอุปกรณ์เล็กๆที่ฝังอยู่ในร่างกายเพื่อช่วยกระตุ้นหัวใจให้เต้นต่อเมื่อเกิดปัญหาหลังจากนั้นเขาก็ฟื้นตัวได้และกลับมาทำงานรวมถึงใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติแต่ประสบการณ์ นี้คงเปลี่ยนมุมมองชีวิตเขาไปตลอดกาล และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจหรือแม้แต่ขัดแย้งเพราะหลังจากผ่านพ้นวิกฤตครั้งใหญ่ที่เกือบทำให้หัวใจหยุดเต้นอย่างถาวรเอส กันตพงศ์เลือกที่จะเขียนจดหมายบอกลาถึงทุกคนที่เขารักจดหมายนี้ไม่ได้หมายถึงเขากำลังจะจากไปในเร็วๆนี้แต่เป็นการเตรียมใจสำหรับความไม่แน่นอนของชีวิตโดยเฉพาะกับโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ Cardiac Arrhythmia ซึ่งเป็นภาวะที่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะปกติลองนึกภาพเหมือนกับดนตรีที่เพลงเพี้ยนไปมาไม่สม่ำเสมอ และโรคอื่นๆ ที่ร้ายแรงอีกมากมายซึ่งอาจพรากชีวิตเราไปจาก หากคนที่รักได้ทุกเมื่อแต่ที่นี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องโต้เถียงบางคนอาจมองว่าการเขียนจดหมายลาแบบนี้เป็นการคิดล่วงหน้าเกินไปหรือแม้แต่เชิงลบแต่คนอื่นๆอาจเห็นว่าเป็นการแสดงความรักและความรับผิดชอบต่อคนรอบข้างคุณคิดว่ามันเป็นความคิดที่ฉลาดหรือน่ากลัวมาดูเนื้อหาจดหมายกันเถอะ จดหมายของเขาเริ่มต้นด้วยคำว่าถึงทุกคนที่ผมรักและบอกเล่าถึงความโชคดีที่ได้มีทุกคนอยู่เคียงข้างตลอดมาได้หัวเราะด้วยกันได้ร้องไห้ด้วยกันและได้เติบโตไปด้วยกันในทุกช่วงเวลาเขาเรียกช่วงเวลานั้นว่าของขวัญอันล้ำค่าที่จะเก็บไว้ในใจเสมอแต่แล้วเขาก็ย้ำถึงความไม่แน่นอนของการจากลาซึ่งไม่เหมือนกับโรคหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันหรือโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะที่อาจเกิดขึ้นกระทันหันถ้าวันนั้นมาถึงเขาอยากให้ทุกคนรู้ว่าตนรักและภูมิใจในตัวพวกเขามากแค่ไหนเขาขอให้อย่าเสียใจนานและขอให้คิดถึงเขาด้วยรอยยิ้ม ระลึกถึงเรื่องราวดีๆและความทรงจำที่สร้างมาด้วยกันนอกจากนี้เขายังอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตต่อไปอย่างเต็มที่รักตัวเองและผู้อื่นดูแลกันและกันให้อภัยซึ่งกันและกันและใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทหรือยึดติดเกินไปจดหมายจบลงด้วยคำขอบคุณสำหรับทุกความรักบทเรียนกำลังใจและลมหายใจที่ได้แบ่งปันกันมาเขาสัญญาว่าจะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไปและลงท้ายด้วยรักเสมอเอส กันตพงศ์ เรื่องราวนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเล่าถึงสุขภาพของเอส กันตพงศ์แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหัวใจตัวอย่างเช่นหากคุณรู้สึกเหนื่อยง่ายหายใจหอบหรือมีอาการผิดปกติอื่นๆควรปรึกษาแพทย์ทันทีเพราะโรคเช่น SCA สามารถป้องกันได้ด้วยการตรวจสุขภาพประจำปีหรือการใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจหากจำเป็นแต่ที่นี่คือจุดที่มันอาจก่อให้เกิดความเห็นต่างบางคนอาจโต้แย้งว่าการเตรียมจดหมายลาเป็นการเพิ่มความเครียด ให้ชีวิตแต่คนอื่นๆอาจเห็นว่าเป็นวิธีที่ดีในการแสดงความรักและเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตคุณเห็น น้อยหรือไม่การเขียนจดหมายลาควรเป็นเรื่องปกติในสังคมไทยหรือไม่ หรือมันเป็นการคิดล่วงหน้าเกินไปแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิเราอยากรู้ว่าคุณมองเรื่องนี้อย่างไร